เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับตัวไก่และก็เป็นเซิร์ฟ global นะ ถ้าเป็นตัวไก่ก็ต้องเซิร์ฟนี้แหละครับเนี่ย เซิร์ฟผู้เล่นใหม่ แต่ก็มาเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนยิงว่ะ ก็เป็นปืนกลเบาครับ แล้วเราก็มาเปิดคลิปเลย เพราะว่าผมจะไปยิงมันเนี่ย แล้วก็จะได้ใช้ปืน ตอนนี้ก็เห็นตัวแล้ว แต่ว่าเป็นตัวนี้เปล่านะที่ยิงเมื่อกี้เนี่ย แล้วเราก็มีลูกซองครับ เราก็จะย่องไปแบบเนียนๆ แต่เหมือนว่ามันถือปืนอยู่นะ อยู่นิ่งแบบนี้เสร็จเราครับ มาดิ แล้วก็ร่วงไป นี่ได้กลเบามา แล้วก็ของทั่วไปเลย มา แต่ก็ดีหน่อยครับ แล้วก็ได้ปืนกลเบามา แล้วกระสุนมันก็มี ยี่สิบเก้า นัดนะ มันก็หนึ่งแม็กครับ แล้วก็พอยิงได้อยู่ ตอนนี้ก็ต่อยอดได้เลยครับ เดี๋ยวไปหาคนที่มีปืนเนี่ย แล้วเราก็ยิงกัน ถือว่าเติบโต แล้วก็ได้ปืนมาเลยเนี่ย ไอเซิร์ฟนี้มันก็เป็นเซิร์ฟวันที่สองเลยครับ มันก็น่าจะมีนี่แหละนะ มีปืนหนักเนี่ย เฮ้ย เอ้า โอ้โห นี่พัง จบละ กำลังจับม้าอยู่เลย แต่ก็เหลืออีกแค่นิดเดียว เดี๋ยวมาดูครับว่าม้าตัวนี้จะมี skill ขี่เปล่านะ แล้วก็จะได้ขี่ม้าสักทีหนึ่ง นี่ แล้วก็ไม่มี ไป เดี๋ยวก็ไปหาต่อครับ ผมขี้เกียจจะวิ่งละ แล้วก็ขี่ม้าดีกว่านะ ตัวนี้ต้องมีแล้ว นี่ไงแล้วก็สวยครับ เราได้มาละ แต่ว่าในบ้านนี้มีคนว่ะ เมื่อกี้มีเสียงเท้าขึ้นมา เฮ้ย เปิดประตูแล้วว่ะ ใจเย็น โอ้โห มีปืนด้วย เรายังเนียนอยู่ แล้วก็เรียบร้อยครับ ปืนที่เราได้มา นี่ไงก็ต่อยอดมาได้ละ แล้วก็ได้กางเกงเหล็กมานะ มา แล้วก็มีสโคปด้วยสวย เดี๋ยวมาถอยก่อนครับ เดี๋ยวมันก็ต้องโถมมาเนี่ย แล้วก็ได้ปืนมันมาแล้วนะ เดี๋ยวมันก็ต้องมา เมื่อกี้ผมไปจับม้ามาเนี่ย เลยก็ได้เห็นในตัวมันพอดีเนี่ย เห็ดเผานะ แล้วก็เอาให้ม้ากินได้เลยครับเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องไปเผาละ นี่ ของฟรี มันมาแล้วว่า แต่เหมือนว่ามันจะถือปืนลูกซองปะ ดูดิ อย่างนี้เราก็ถอยดีกว่าครับ จะดูว่ามีปืนเปล่า เผื่อว่ามันจะหลอกเราไง ไม่ยิงว่า แสดงว่ามีลูกซองจริง แล้วก็ไปดีกว่าครับ ถ้าปืนมันหมดเนี่ย เราอยู่เล่นต่อก็อยากได้ปืนนะ มันขี่ม้ามาแล้ว แสดงว่าก็จะเอาลูกซองหลอยเรานะ แต่ก็มาเราพร้อมยิง แล้วก็ร่วงไป มาแล้วก็ไปดีกว่าครับแต่นี้มันก็ไม่มีปืนละ เดี๋ยวเราก็ไปหาเหยื่อรายต่อไปนะ เผื่อว่าจะได้ปืนดีๆมา ตอนนี้ได้ยินเสียงปืนลูกซอง ใช่บอทปะ นี่ เมื่อกี้มันขึ้นในนี่ด้วยครับว่ามีคนยิงนะ ก็แสดงว่าคนยิง แต่เสียงมันยิงถี่ๆแบบนี้ผมว่า มันอยู่ในอุโมงค์แน่นอนเนี่ย นี่ ทางนี้ก็เป็นไอห้องฟ้านะ อาจจะมีตัวเปิดห้องการ์ดก็ได้ครับ อย่างนี้เราก็มารอดักกัน อันนี้เสียงปืนเงียบแล้วนะ แต่ผมไม่มีหน้ากากด้วยครับ เราก็ต้องถอยก่อน เฮ้ย มันออกมาแล้วว่ะ นี่ครับ อยู่ในอุโมงค์จริงด้วย มีปืนไหม นี่ โอ้โห ถึกอยู่นะ แสดงว่ามีเกราะครับ นี่ไง แล้วก็ร่วงไป มีของอะไรบ้าง นี่ หอเราได้การ์ดม่วงมา สวยครับ แต่ก็ต้องเก็บมา ตอนนี้เราเริ่มได้ปืนหลายกระบอกแล้วว่ะ เดี๋ยวเราก็เอากลับไปเก็บที่บ้านครับ เราก็จะได้มีปืนสำรองใช้นะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีปืนสำรองเลย ตอนนี้มันมาว่ะ เดี๋ยวเราก็จะเนียนก่อนครับ เนียนว่าไอ้นี่นะ มาแล้ว แล้วก็ร่วงไป รอบนี้เราได้ฟาร์มาร์ทมาว่ะ นี่ ของดี ตอนนี้ผมก็มีแค่ปืนกลเบาแล้วก็ลูกซองนะ แต่ก็ได้ฟาร์มาร์ทมาละ นี่ไง แต่กระเป๋าเราก็เต็มครับ แล้วก็กลับดีกว่านะ แต่ก็ได้ปืนดีมาใช้ด้วยเนี่ย มา ไปเก็บปืนก่อนแล้วกันครับ แล้วก็หาล่าต่อ ตอนนี้เราก็มีบัตรอยู่สามสี่แล้วว่ะ นี่ก็ ไปหาเปิดบัตรก่อนแล้วกันครับ เผื่อว่าจะได้ปืนหนักมานะ ตอนนี้โคตรอยากได้เลยปืนหนักเนี่ย เพราะว่ามันก็เห็นคิวฟีดครับ ที่มันคนใช้กันเนี่ย แล้วก็ต้องใช้บ้างละ ถ้าเจอก็ดีครับ เจอคนที่ใช้ปืนหนักเนี่ย แต่ก็ยังไม่เจอเลย เจอแต่พวกฟาร์มาร์ทแล้วก็คนเบา นี่ แต่ระหว่างนี้ขอไปเปิดก่อนแล้วกันครับ เลยก็มีการ์ดม่วง เพื่อว่าจะได้ของดีมาติดมือนะ ไป มีเสียงหมามา แล้วผมจะออกได้ปะเนี่ย ตรงนี้มีเตียงอยู่ น่าจะโดดได้ครับ ได้ไหม โอเค สวย นี่ นึกว่าจะทุบผนังออกเลยครับเนี่ย ก็ได้อยู่ แต่ก็มา มีตัวขี่ม้าครับ มาแล้ว โอ้ย ใจเย็น โอ้โห เกือบตายเลยผม แต่ก็มาครับ ร่วงมาแล้วตัวหนึ่ง และตัวนี้ก็วิ่งมา โอเค ได้อยู่ ตกใจ แต่พวกนี้เพื่อนกันว่ะ ผมก็ดูตัวนี้อยู่ครับ เลยก็มีคนอยู่ข้างหลัง เกือบตายแล้วไง มา แต่ก็ได้ของมาอยู่ นี่คนเบามา เลยก็เสื้อไอ้นี่นะ เสื้อกระดูก แล้วก็คนเบาอีกกระบอกหนึ่ง ไป เฮ้ย เอาว่า ตอนนี้ก็ airdrop มาครับ เลยก็รอพอดี และมันก็มาสักทีหนึ่ง ในเวลาที่เราจะไปเก็บแอร์เลยครับ ที่ผมบอกเลยว่าถ้า airdrop เนี่ย มันก็ต้องมีนี่มานะ ไอ้พวกปืนหนักเนี่ย เดี๋ยวเราได้เจอของดีแน่ แล้วตัวนี้ก็ไม่มีพอด้วยครับ พรศูนย์เลย ไม่ได้ใส่พออะไรเลยครับเนี่ย ถ้าเจอไอ้พวกเกราะดีๆหน่อยนี่คือยังยากหน่อยนะ มา แต่ก็ได้โย เฮ้ย ตอนนี้เจอคนว่ะ มาแล้ว ผมว่าตัวเมื่อกี้แน่ครับเนี่ย แล้วก็สองตัวด้วยนะ มา ตัวนี้ลงแล้วว่า คนกำลังจะไป airdrop เลยครับ เราจะตายไม่ได้ โอเค เหลือตัวเดียวละ แล้วก็เรียบร้อยครับ ได้อยู่ เราได้ยูซี่มา นี่ แสดงว่าพวกนี้บ้านก็อยู่แถวนี้ดิ มาอย่างไว ส่วนตัวนี้ก็ลูกซองครับ แสดงว่ารีบมา แต่ก็เราไม่ตายหรอกนะ แต่ว่าตอนนี้กระเป๋าเต็มว่ะ เราก็เก็บได้แค่นี้นะ เดี๋ยวผมก็จะไปสร้างไอ้นี่ครับ สร้างแคมป์ที่นี่ ที่ AirDrop เนี่ย แล้วก็จะได้เล่นหลายรอบหน่อย นี่ ตอนนี้ก็มีทั้ง FAMAS แล้วก็ Uzi ครับ เราได้มาเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ลองเล่นแค่นี้พอ เล่นกลเบา เผื่อว่ามันจะมีโปรมาไม่ก็จะมีพวกปืนหนักมานะ แล้วก็ลองดูแล้วกันครับ จะไปถึงที่ค่ายโจรเลยก็ไปขึ้นแคมป์ก่อนแล้วกัน นี่ กระเป๋าเต็มตอนนี้เนี่ย แล้วก็ได้ดินปืนมาด้วยสองร้อย มาละ ก็เอาแถวนี้พอครับ แล้วก็ตั้งบิว แล้วก็วางเตียงนะ แล้วก็จะได้เกิดมา เผื่อว่าจะเจอโปรไม่ก็จะเจอคนที่ใช้ปืนหนักเนี่ย เราก็จะสู้ยากหน่อย เพราะว่าเราก็มีแค่นี้นะ เดี๋ยวผมต้องได้ปืนหนักติดมือเลยครับ ตอนที่จะกลับบ้านเนี่ย เราก็ต้องมีละ มาเดี๋ยวผมจะมาเล่นตัวเองที่ก่อนครับ เล่นแค่กลเบานะ ตอนนี้มันก็มีเสียงปืนลูกซองก็มีคนยิงกันอยู่ แล้วก็เล่นแค่นี้พอ เดี๋ยวไปดูเชอร์ก่อนครับ ว่าเราจะเล่นพวก Uzi ไม่ก็ FAMAS ได้เปล่านะ มา ตอนนี้เหลือตัวลูกซองตัวเดียว เอ๊ะ ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่มีคนมานะ มีแต่พวกลูกซองครับ แล้วก็ต้องรอพวกปืนหนักมาเนี่ย เหมือนจะเห็นคนย่องครับ อยู่แถวหอคอยข้างหน้านี้เนี่ย แล้วก็เก็บของกันแล้วกันนะ เฮ้ย เอาว่า มีเสียง คิว บี มา เสร็จเราเลยครับทีนี้ ดูดิ เย็นก่อนนะ โอ้โห แล้วสไนก็จะเย็นดิ เฮ้ย เอ้า โอ้โห ของจริง มีทั้ง คิว บี แล้วก็ เอ เค ครับ อย่างนี้ต้องเป็นหลอยละ แต่ก็ต้องเล่นลูกซองเลยครับ ก็จะได้ไม่เสียของนะ นี่ เพราะว่าอะไรก็ตัวไอ้นี่ไง ตัวไก่ มันโดนปืนหนักไม่กี่นัดมันก็ตายเลยครับเนี่ย มันอยู่ข้างหน้าเราแล้ว ปะ โอ้โห นี่มันสนใจคนอื่นอยู่นะ อย่างนี้สวยครับ ป้อง แล้วก็เรียบร้อยครับ ร่วงไป เราได้มาแล้ว ต้องรีบเก็บนะ เอาว่า มาดิ ตอนนี้ตัว เอ เค อยู่ข้างหน้าผมแน่นอนเนี่ย นี่ไง แต่ก็ต้องได้ทั้งสองกระบอกละ แล้วก็สวยครับ เอ เค ก็ร่วงไป แล้วก็เสร็จจอน มา แต่ก็เหมือนมีเมื่อกี้มีพวกขับรถมานะ เสียงข้างหน้านี้ครับ แล้วก็เสียงปืนหนักด้วย แต่เราก็ปล่อยไป เราเก็บแค่ เค พอ โอเค ได้มาแล้ว มา ตอนนี้กระเป๋าเต็มเลยว่ะ แล้วก็ถอยก่อนละกัน ตอนนี้ก็ได้มาทั้ง คิว บี แล้วก็ เอ เค เลยนะ แต่กระเป๋าเราเต็มครับ เดี๋ยวไปเข้าแคมป์ก่อน นี่ เป็นไงล่ะลูกซองเรา มันก็ยิงตัวนั้นที่ตายเลย มันก็ไม่ได้สนใจเรานะ มันไปดูไอ้พวกปืนหนักอยู่ครับ แล้วเราก็ชิวๆเลยทีนี้ แต่ก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวมาเก็บก่อนแล้วกันครับ แล้วก็ไปหลอยใหม่ เก็บไป แต่ก็ได้ เอ เค แล้วก็ คิว บี นะ ตอนนี้พวกมันอยู่ข้างหน้าสองตัวว่ะ เอาดิเดี๋ยวไปยิงเรียกก่อนครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ฟาร์มาร์นะ โอ้ย โอ้โห ดูดิ นี่ปืนฟาร์มาร์นะเนี่ย damage เข้านิดเดียว แล้วก็เรียบร้อยครับ ตาย เอาว่ะ ไอ้บ้านพวกนี้ก็น่าอยู่แถวนี้เนี่ย มาอย่างไว อย่างนี้ต้องเอาลูกซองเลยก็ไปหลอยใหม่เลยครับ เราจะได้ไม่เสียของนะ นี่ ผมยิงแทบไม่เข้าเลยครับเมื่อกี้เนี่ย ฟาร์มาร์ผมมันน่าจะใส่ชุดเหล็กไม่ก็ชุดไฮเนี่ย ยิง damage เข้าน้อยมากนะ ตอนนี้มีเสียงมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้าครับ แล้วแอร์ก็หายไปแล้วนะ พวกมันก็น่าจะได้ไป แต่เราก็ได้ปืนมาอยู่ครับ เราก็ได้ปืนหนักมา แค่นี้ก็พอละ นี่ ไอ้พวกนี้มันก็น่าจะใส่ชุดดีกันนะ ตอนที่ผมยิงมันตอนแรกเราก็ได้นี่มาเนี่ย ได้พวกหมวกไฮแล้วก็เสื้อไฮครับ แต่ยิงมันยากหน่อย มันก็รวยกัน แล้วก็เอาแค่นี้ก็พอเลยครับเนี่ย เราได้ปืนหนักมาแล้วก็ได้เซตมันมา แล้วก็เอาไปเล่นได้ละ แล้วตัวเรามันก็โคตรบางด้วยครับ โดนมันยิงไปไม่กี่นัดเมื่อกี้ก็ตายแล้วเนี่ย เราก็เก็บดีกว่า แล้วก็ได้มาอยู่ แต่เหมือนว่ามันยิงอยู่ข้างหน้านี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะ แล้วก็จะหยุดยิงคนข้างหน้านี้ เพราะว่าเราจะหลอยได้อยู่ ลองดู มา เราก็ไปดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็ได้ปืนหนักมาก็ เอาไปเก็บที่บ้านก่อนแล้วกันครับ และเราก็เอามาใช้กันนะ เราก็จะไปล่ากับปืนหนักบ้างละ เดี๋ยวไปเก็บก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ก็ของเต็มตัว เดี๋ยวค่อยไปหาล่าพวกมันใหม่นะ ตอนนี้ไปเก็บของกันแล้วกันครับ แล้วก็ยังไม่ได้เรียนปืนด้วยเนี่ย เฮ้ย ข้างหน้ามีตัว แล้วก็สองตัวด้วย แล้วก็ร่วงไปครับตัวหนึ่ง แล้วอีกตัวก็น่าจะเข้าบ้านกันละ นี่ แล้วก็ได้มาหนึ่งตัว จะออกมาไหม นี่ และบอมลูกซองก็มีกระสุนด้วย อย่างนี้เราก็ต้องเรียกม้ามา แล้วก็อยู่บนหลังม้าครับ แล้วก็ไปเก็บเอานะ เอาดิ เฮ้ย มาแล้วว่ะ มา ในศพมันไม่มีปืนเหรอวะ เมื่อกี้เห็นมีแต่กระสุนลูกซองครับ แล้วก็ตายไป เราได้ปืนมาแล้ว นี่ นี่กลเบา เก็บมา ตอนนี้ได้อะไรมาแล้วก็เก็บมาเลยครับเนี่ย เสื้อกระดูกก็เอา เดี๋ยวถ้ามันยังออกมาแล้วก็อยู่เล่นนะ เราก็จะได้ของเนี่ย มาแล้ว โอ้โห แล้วก็เอาลูกซองออกมาละ จะบอกว่าปืนหมดแล้วนะ เพิ่งได้แค่กระบอกเดียวเอง เดี๋ยวผมว่าเราก็ไปหาพวกปืนหนักดีกว่าครับ ตอนนี้อยู่แถวนี้ก็เจอแต่กลเบานะ เดี๋ยวไปหาบ้านคนละกันครับที่มีปืนหนักอะไรอย่างนี้เนี่ย แล้วก็อยู่เล่นเลย นี่ แต่บ้านเมื่อกี้ก็ได้ของมาอยู่เนี่ย แล้วก็ได้ชุดเกราะมา แล้วก็ได้พวกกลเบา ไป เดี๋ยวไปหาครับ เดี๋ยวมาขี่ม้าหากันนะ เฮ้ย เอาว่า บ้านผมโดนปะเนี่ย นี่ไง ผนังสอง ผมว่าโดนเรียบร้อยเลยครับเนี่ย แล้วก็มีแค่หลังเดียว จบละ นี่ ตรงนี้ครับ ถ้าเจาะผนังนี่คือเข้าข้างในได้เลยเนี่ย แล้วก็เรียบร้อย โดนตู้อาณาเขต แต่ชื่อมันก็ยังอยู่นะ อันนี้เป็นพวกเมื่อกี้เลยครับ พวกที่ผมไปเล่นบ้านมันเนี่ย และมันก็มาเจาะบ้านตรงนี้ แล้วก็โดนบ้านเรา อาจจะเป็นเพราะว่ามีเสียงเตาครับ ผมก็เผาไม้เผาของพวกนี้เนี่ย แล้วก็เรียบร้อย ตอนนี้มาอยู่ข้างในว่ะ แต่ของเราก็ยังไม่ได้ไปไหนนะ เพราะว่าผมก็กลับมาไวอยู่ เดี๋ยวผมก็ไม่ได้ไปฟาร์มเลยก็มานี่นะ มาเผาแล้วก็ไปอัพบ้านเนี่ย แล้วก็อัพแค่หินครับ แล้วก็ไปหายิงอย่างเดียว และพวกปืนหนักพวกชุดเกราะดีๆเราก็อยู่ในบ้านครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ฟาร์มาสเองเนี่ย แล้วไอ้นี่ก็เจาะบ้านเราไปแล้ว มันก็ได้ปืนหนักเราไปแล้วครับเนี่ย มาอย่างนี้เราคือเราก็ต้องดักมันอย่างเดียวครับ เพราะว่าของมันก็ยังอยู่ในบ้านเรานะ เดี๋ยวมันก็ต้องกลับบ้านมันครับ แล้วก็ต้องดักเอา แล้วก็จะได้ของคืน นี่ เดี๋ยวไปรอแถวบ้านมันดีกว่านะ ตอนนี้มันอยู่ในบ้านเราแบบยืนนิ่งเลยครับ ไม่ขยับเลย แต่ในบ้านเราก็ของเยอะอยู่เนี่ย มันก็เจาะไปละ เดี๋ยวไปอยู่ข้างบ้านมาแล้วกันครับ เดี๋ยวมันก็ต้องวิ่งกลับมาเนี่ย แล้วก็เจอเรา มาแล้ว ตอนนี้เห็นหนึ่งตัว แต่มันก็ขึ้นสองชื่อเลยนะ แล้วก็ยิงก่อนแล้วกันครับ แล้วก็ร่วงไป นี่ ตอนนี้ขนกลเบามา แต่ก็ยังไม่มีปืนหนักเรา แสดงว่าอยู่ที่อีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวมาหานะ อีกตัวหนึ่งก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละครับเนี่ย เพราะว่าชื่อมันก็ขึ้นมาพร้อมกัน เฮ้ย ใช่คนปะ นี่ไง เห็นแล้ว มันอยู่ในน้ำ แสดงว่ามันไปโยนของมาเนี่ย มันเห็นเรายิงคนเลยก็ มันก็เลยกลัว แล้วก็ตายไป เดี๋ยวดูของครับ นี่ มีการทิ้งของด้วยนะ ดูดิ แล้วเราก็ต้องได้ของคืนละ นี่ไง เอ เค แล้วก็ได เอามาใช้เลยนะ เดี๋ยวมันก็ต้องมา แล้วก็นี่ เอาวะ แต่บ้านผมก็มีของอย่างนี้เลยครับ มีพวกปืนเลยก็ มีป้อมปืน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องไอ้นี่ เป็นของจากห้องการ์ดนะ ผมไม่ได้ไปฟาร์มแร่เลย มันก็เลยเจาะแบบชิวๆ แต่เราก็ได้คืนมาอยู่ครับ มาเลยว่า โดดมาละ แต่ก็ร่วงไป แต่ของในน้ำยังมีอยู่นะ ผมเก็บมาแค่นิดเดียวครับ เดี๋ยวไปเก็บใหม่ เฮ้ยเอาว่า ในตัวมันก็มีปืนเลวิสครับ ก็ใช้ได้อยู่ แล้วก็ได้เลวิสมา เดี๋ยวมาเก็บของที่เหลือนะ แต่ข้างหน้าก็มีถุงหนึ่งครับ ไม่รู้ว่ามันโยนอะไรไป นี่ป้อม เอ เค และกระเป๋าเราก็เต็ม ไป ตอนนี้ก็กู้ของมาได้ทั้งหมดเลยครับเนี่ย ดีอยู่นะที่ผมรู้บ้านมันเนี่ย แล้วก็มาดักบ้านมันนะ แล้วก็เลยได้ของคืน ไปแต่ก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วว่ะ เมื่อกี้ก็กล่าวว่าจะไปหาพวกปืนหนักครับ แต่บ้านเราก็โดนละ และผมก็ขี้เกียจจะไปทำบ้านด้วยเนี่ย ไปเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับ แล้วก็มาแค่นี้พอ ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบายครับ ไปละ